สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับมาเจอกันในคลิปที่สองนะครับกับแนวทางเลขเด่นตารางนะครับฮานอยโค้งสุดท้ายน้องงวดประจำวันที่สองนะครับเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับคลิปนี้มัดรวมสี่นอยนะครับพี่ๆตั้งแต่รอบเฉพาะกิจยันรอบ วี ไอ พี นะครับเมื่อวานนี้ของเรานะครับมาดูว่า ตัวเจาะมาไหมนะครับเมื่อวานนี้ ตัวเจาะมาในโค้งสุดท้ายเนาะทั้งวิ่งทั้งลูดทั้งลูดเลยนะครับเมื่อวานนี้แต่ว่าเลขตารางนี้แตกกระจายนะครับพี่ๆแตกกระจายนะครับผม เฉพาะกิจนะครับสองสี่ศูนย์กับหกแปดนะครับ ของเรานะครับของเรารอบแรกนะครับใครวิ่ง วิ่งที่หกหรือเอาหกไปรูดเข้าไปที่หกแปดตรงๆเน้นๆนะครับผม แล้วก็เลขตารางตารางรอบนี้ไม่มาเนาะ นะครับ ส่วนรอบพิเศษสามสองศูนย์กับสองสี่นะครับของเราก็ มาเข้า ในเลขตารางนะครับ สองศูนย์เนาะ นะครับผม ผมจะสรุปควบคู่ไปด้วยนะครับ ส่วนในรอบปกตินะครับ แปดสองศูนย์กับแปดศูนย์นะครับ อือหือแปดสองศูนย์ นะครับพี่ๆแตกทั้งสองตัวสามตัวเลยเลขตารางนะครับสองศูนย์มาเด้งๆ แล้วก็แปดศูนย์อีกนะครับ แล้วก็แตกสามตัวนะครับพี่ๆแปดสองศูนย์นะครับนี่เลย เนาะ นะครับ แตกเด้งๆเลย ในรอบนี้นะครับผม ส่วนใน วี ไอ พี นะครับเก้าสี่เก้ากับสองหก ของเราใครวิ่งหกหรือว่า เอาไปรูดนะครับเข้าไปที่หกสองสองหกในตัวกลับนะครับ ส่วนสี่เก้าผมไม่มีนะครับพี่ๆใครวิ่งรูดที่เก้าเข้าไปที่ สี่เก้าในรอบ วี ไอ พี นะครับ เนาะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผมเนาะ เมื่อวานนี้สองเดินดีมากๆเลยเด้งๆนะครับเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางวันนี้ นะครับ ก่อนไปรับชมนะครับก็ขอฝากบ้านแสงโชคเช่นเคยนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดมีบ้านเก่าอยู่แล้วอยากเปลี่ยนบ้านแสงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับรับรองว่าเข้าไปแล้วดวงเฮงดวงปังนะครับ วันนี้เลขตารางที่ผมได้นะครับพี่ๆ ก็จะเป็นในที่เลขศูนย์ เลขเจ็ด เลขแปด เลขสี่ เลขเก้า เลขหก นะครับผมประมาณนี้นะครับ ในเลขวิ่งวันนี้ที่ผมได้ นะครับ ผมให้ไปที่เลขศูนย์นะครับตัววิ่งตัวรูด ผมให้ไปที่เลขแปด นะครับ ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า นะครับผม แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า นะครับ มาดูตัวเน้นนะครับผมมาดูตัวเน้น ใครไม่ชอบที่ผมจับตรงนี้นะครับลองจับในเลขตารางได้นะครับ ตัวเน้นของผมให้ไปที่แปด สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า แปดเจ็ด นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสามตัว ผมให้ไปที่ <coughs> เลขหกนะครับ หกศูนย์เจ็ด หกแปดสี่ นะครับพี่ๆฮานอยโค้งสุดท้ายเนาะ มัดรวมสีนอยก็ขอให้มาเด้งๆทั้งสี่รอบก็แล้วกัน นะครับผมก่อนออกไปอย่าลืม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ